สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่งมีนาห้าเก้านะครับ โจทย์บอกว่าจงหาค่าของลิมิต x เข้าใกล้สองทางลบของ absolute x กำลังสองลบ x ลบสองส่วนด้วยสองลบรากที่สามของ x กำลังสองบวกสี่เท่ากับเท่าใด ในที่นี้นะครับในการหาลิมิตตัวนี้มี absolute อยู่เห็นชัดๆ เราก็ต้องเปิด absolute ก่อนถูกไหม ซึ่ง absolute x กำลังสองลบ x ลบสองเนี่ย เปิดออกมาจะได้ค่าเป็น x กำลังสองลบ x ลบสองเมื่อไหร่ครับ เมื่อ x กำลังสองลบ x ลบสองนั้นมากกว่าหรือเท่าเท่ากับศูนย์ แต่จะเป็นลบของ x กำลังสองลบ x ลบสอง เมื่อ x กำลังสองลบ x ลบสองนั้นอยู่ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ นะครับ ตัวนี้ถ้าหากว่าเราเอามาแก้สมการก่อนนะครับ x กำลังสองลบ x ลบสองเนี่ย ถ้าเราแก้อสมการทางมากกว่าเท่ากับศูนย์ตัวนี้ก็คือ x ลบสองคูณกับ x บวกหนึ่งแล้วมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ นั่นหมายความว่าตรงนี้คือลบหนึ่งแล้วก็สอง นี่คือกรณีที่หนึ่งเส้นสีดำแต่ถ้าหากว่าเป็นกรณีที่เป็นด้านล่างก็จะอยู่ช่วงตรงนี้ถูกไหมครับ ก็เป็นกรณีที่สองเรากำลังทำ x เข้าใกล้สองทางลบถ้า x เข้าใกล้สองทางลบแปลว่าอะไรครับ แปลว่า x ยังไม่ถึงสองใช่ไหมเกือบเกือบสองแปลว่า x เหมือนเป็น หนึ่งจุดเก้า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  ก็แปลว่า x คืออยู่ตรงนี้ถูกป่ะครับ นั่นหมายความว่าเวลาพี่แบงค์เลือกใช้เปิด absolute ก้อนนี้ออกมาเนี่ยมันต้องเปิดออกมาได้ก้อนลบแน่ๆเพราะฉะนั้นในที่นี้ตอนนี้สิ่งที่แบงค์รู้ก็คือมันออกมากลายเป็นลิมิต x เข้าใกล้สองทางลบของติดลบ x กำลังสองลบ x ลบสอง ซึ่ง หารด้วยสองลบรากที่สามของ x กำลังสองบวกสี่ หลังจากนั้นถ้าพี่แบงค์ลองเช็คดูโดยการแทนสองลงไปในสมการลงไปในตัวพหุนามทั้งคู่นะครับปรากฏว่าข้างบนเนี่ยมันก็ได้กลายเป็นลบของสี่ลบสองลบสอง ซึ่งปรากฏว่าข้างบนก็ได้ศูนย์ข้างล่างกลายเป็นรากที่สามของสองกำลังสองคือสี่บวกสี่ ปรากฏว่ามันได้ศูนย์ส่วนศูนย์นะครับซึ่งถ้ามันเป็นศูนย์ส่วนศูนย์แปลว่าเราจะต้องหาวิธีอื่นทำต่อ แบงค์บอกว่าในที่นี้พี่แบงค์ใช้เป็นโลปิตาลทำต่อ ถ้าใช้โลปิตาลก็คือแยก diff บนแล้วก็ diff ล่างนะครับ ตัว diff บนเนี่ยมันก็คือกลายเป็นลบ แล้วตัวนี้ก็คือกลายเป็น สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ตัว diff ล่างตัว diff ล่างได้เป็นอะไรออกมา แบงค์บอกว่าตัว diff ล่าง นะครับ diff สองได้ศูนย์ติดลบ ตัว diff ของรากที่สามเนี่ยจริงๆแล้วมันคือ x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสาม ถ้าหากว่าเรา diff ตัวนี้ลงมา มันก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วนสาม คูณกับ x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดยกกำลังลบสองส่วนสาม แล้วก็ต้องมี diff ในตัวนี้ด้วยก็คือคูณกับ สอง เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกมาก็เลยกลายเป็น สอง เอ็กซ์ ส่วนอยู่กับสามแล้วก็รากที่สามของ x กำลังสองบวกสี่แล้วกำลังสอง นะครับ แล้วก็เป็นลิมิต x เข้าใกล้สองทางลบ แล้วพี่แบงก์ก็แทนค่าสองลงไปเหมือนกัน ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นสองคูณสองกลายเป็นสี่ลบด้วยหนึ่ง ข้างล่างนี้กลายเป็นติดลบสองคูณสอง ส่วนด้วยสามแล้วก็รากที่สามของสองกำลังสองได้สี่ บวกสี่แล้วยกกำลังสอง นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกมาข้างบนกลายเป็นลบสามส่วนด้วยตัวนี้กลายเป็นลบสี่ส่วนด้วยสามแล้วตัวนี้รากที่สามของแปดก็คือสอง สองกำลังสองก็ได้สี่ สี่ตัดสี่ไปนะครับลบตัดลบไปตัวนี้กลับเศษส่วนตัวนี้คือกลายเป็นคูณสามส่วนหนึ่งซึ่งก็คือตอบเก้า คำตอบข้อนี้พี่แบงก์ก็เลยตอบเก้านะครับ ข้อนี้จริงๆหลักการโดยพื้นฐานก็คือการเปิด absolute อะว่าเราเข้าใจเรื่องของการเวลาจะทำลิมิตทำ diff ทำ integrate เราต้องเปิด absolute ให้ได้ นะครับข้อนี้ตอบเก้านะครับ